ผม มันทันแล้วนะ เปิดโทรศัพท์เปิดถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว เม็ดพังเลย ถอยยาวถอยยาวถอยยาว เบรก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  โอ้ยนะครับเอากันหมดนะครับ เฮ้ยขนาด เอาขึ้นมาดูหน้าหน่อยนะ ขนาดมานี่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  ครับนักวิ่งมาราธอน อุ้ยมีกดคันครับกดคันครับยังไง ยังไง เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยวนาเพิ่มเบรกเข้าไปดิ เป็นถึงลอกทะเลต้องอย่าให้เบรกเราขายขายขายขี้หน้านะ อุ้ยขนาด
โอ้โห
ใหญ่นี่ว่า ว่าแล้วเมื่อกี้ว่าจะโดดลงมาวัดอยู่แล้ว เห็นมันนาพอดีก็เลยเอาไปเลยคนละตัว อุ้ยหู โอ้โหนะ เอาจริง จริงไหมเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
หลุดไปเลยหู ที่ตัว